ความราบรื่นในชีวิตของคุณจะบังเกิดได้ คุณจะต้อง ทำอย่างไร คุณจะต้อง ปรับสมดุลการจัดการบริหารจัดการของคุณจะต้องเป็นไปอย่างสมดุลกัน ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป นี่คือจุดเริ่มต้นของการที่จะสร้างความราบรื่นให้กับชีวิต ที่จะนำพาโอกาสทางด้าน ปัจจัยทรัพย์ หรือแม้กระทั่งโอกาสทางด้านการงาน กัลยาณมิตรที่ดีที่จะคอยสนับสนุนเกื้อกูลคุณ นี่ก็คือเป็นพลังงานที่คุณจะต้องเริ่มต้นเพื่อปรับ พลังงานของคุณให้เป็นหยินและหยาง มีความสมดุลซึ่งกันและกัน หรือแม้กระทั่งการนำวิธีเก่าวิธีใหม่ มาปรับประยุกต์ adapt ในการขับเคลื่อนชีวิตในการทำงานของคุณเพื่อให้เป็นมุมมองใหม่ๆ เป็นเรื่องใหม่ๆ และนี่ก็คือเมื่อใดที่คุณปรับพลังงานนี้แล้ว ความ ทันใจในแง่ของการงานหรือวิถีชีวิตของคุณ จะมีเรื่องดีๆเข้ามามากมายให้คุณได้เห็น ให้คุณได้เลือก ให้คุณได้สัมผัส และนี่คือโอกาสทองของคุณที่คุณจะต้องสร้างจุดยืนของคุณ และคุณก็จะได้รับการสนับสนุนเกื้อกูล จากคนที่ เมตตาคุณจากความรักที่คุณมอบให้ผู้อื่น และมันจะกลับมาอย่างน่าภาคภูมิใจ นี่คือเป็นสิ่งที่พลังงานกำลังบอกคุณ ชีวิตคุณจะราบรื่นทั้งสามอย่างนี้